ครูบาอาจารย์เนาะ คณะแม่ชีแล้วก็ กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม วันนี้เป็นวันที่3 กรกฎาคม 2566 เช้านี้ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ซึ่งมีแต่กระแสแห่งความเย็นสบาย เป็นกระแสแห่งธรรม เนาะ ธรรม คำว่าธรรม ไม่มีโทษมีภัยมีแต่คุณ เนาะ มีแต่สติปัญญา มีแต่แสงสว่าง จิตใจดวงนี้ ถ้าเราฝึกเราหัด เนาะ ให้ดีแล้วสงบดีแล้วเนาะ ย่อมสร้างคุณประโยชน์ ใจตรงนั้นย่อมมีกระแสความเมตตา มีแต่น้ำจิตน้ำใจ มีแต่ความเกื้อกูลนั่นแหละใจที่มีธรรม ทุกวันนี้ สิ่งที่น่า อัศจรรย์ใจจริงๆก็คือ มีผู้ปฏิบัติธรรมมีกุลบุตรกุลธิดา เข้ามา ฝึกมาบวช เนาะ ทั้งที่กระแสโลก นะ กำลังแรง แต่กระแสแห่งธรรม นะ ก็ไม่เคย ห่างออกจากใจของชาวพุทธ เวลานี้ ยิ่งเหมาะ คนยิ่งขวยคว้าไขว่คว้า หาที่พึ่งทางใจมากขึ้น ดูข่าวแล้วก็น่าตกใจ สามีเนาะเตะเมีย อย่างเงี้ย หัก12 11ซี่ว่างั้น บอกว่างั้น โอ้ยเนาะ นี่ โทสะเห็นไหม บวกด้วยอะไรล่ะ นะ แรงหึงหวง นะ เห็นไหมโทสะอารมณ์พวกนี้ ถ้ามันเข้าสิงสู่จิตดวงใดดวงใด ดูสิ โหดร้ายมาก หลวงตาเคยพูดเรื่องผีสามอย่างหนึ่งผีโทสะ สอง ผี โลภะ สามผีราคะ ตอนนี้กำลังอาละวาด นะ กำลังเข้าไปสิงสู่เหยียบย่ำหัวจิตหัวใจของคน นะ เห็นไหม ผีสามตัวนี้เอาอะไรมาไล่มันก็ไม่ไปนอกจากกระแสแห่งธรรมะ กระแสแห่งความลุ่มหลง นะ จะกู้อะไรก็กู้มาเถอะถ้าไม่กู้ศีลธรรมกลับมาสู่ใจคน ไม่มีเกิดผล หลวงตาเคยพูดตลอด ถึงฝนทุกเม็ด จะตกเป็นเม็ดทองคำ ก็ไม่ทำให้คนมีจิตใจที่มีความสุขเพิ่มขึ้นหรอก ถ้าใจขาดศีลธรรม นะ มันมีแต่ความเดือดร้อน นะ เมื่อวานนี้ มี ญาติธรรมมาจากกรุงเทพ แล้วก็ พิบูลมังสาหารแล้วก็มีมาจาก อะไรนะ วารินชำราบ นะ ได้มานั่งสนทนากัน นะ หลวงตาเคยพูดไว้ว่า พื้นฐานของใจถ้าขาดความ กตัญญูกตัญญู กตัญญูกตเวทีนะ เป็นสิ่งรองรับของจิตใจที่ ดีงามนะ ถ้าขาดความกตัญญูแล้ว นะ ไม่มีทาง ที่ใจตรงนั้นจะตั้งอยู่ที่ ตั้งแห่งความดีเพราะความดี ของใจ ก็คือความกตัญญู บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย แห ยังมีจอมเลย นะ หลวงตาพูดถึงเรื่อง ความกตัญญู เราได้เรียนรู้มาจากปู่ย่าตายายจากครูบาอาจารย์ นะ จากพ่อจากแม่ ถ้าเรายังเห็น พ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา เป็นคนโง่งมงาย ก็จิตใจตรงนั้นก็จะตั้งไว้ในฐานที่ผิด นี่แหละเขาเรียกว่าพื้นฐานของความดีก็คืออยู่ที่ความกตัญญู ทุกวันนี้ พวกเรา กำลังลืมฐาน ดูสิพระพุทธเจ้าของพวกเรา 2,000 กว่าปีนะเห็นไหม 2,566 ปีมาแล้วหลังจาก พระองค์ท่านปรินิพพานพวกเราก็ยังกราบยังไหว้ ยังระลึกถึงคุณท่าน ที่ท่านบากบั่น นำเอาธรรมะ นำเอาสิ่งที่ประเสริฐมาสอนพวกเรา ให้พวกเรามีหลักใจที่ยึดเหนี่ยวในคุณงามความดีฮะเห็นไหม ไม่ให้ไหลไปตามสัญญาอารมณ์ ฮะหรือเรียกว่าโลกไม่ไหลไปตามโลก ฮะ ไหลไปตามกิเลส ทุกวันนี้หลวงตามองไม่เห็นเลยว่าโลกเจริญตรงไหนหลวงตาเห็นแต่กิเลสละเจริญ รุ่งเรือง นะมีอำนาจเหนือใจมนุษย์นะเหยียบย่ำหัวใจมนุษย์ นะ เพราะฉะนั้น ธรรมะ เปรียบเหมือนฝน ที่ตกลงมา ทำให้ชุ่มเย็นพื้นดินชุ่มเย็น ธรรมะก็เหมือนกัน กระแสแห่งธรรมนี้ เห็นไหมท่านเรียกว่าคุณธรรมค้ำจุนโลก นะ เพราะฉะนั้น อย่ามัว แสวงหาแต่ความไม่ดีไม่งามใส่จิตใส่ใจตัวเองอยู่เลยเนาะ จะไปด่าคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดีดูดีมันไม่มีทางหรอก มันจะคนโง่เท่านั้นแหละ นะ ที่ด่าตัวเองด่าคนอื่นให้ตัวเองดูดีนะนี่คือความหลงผิด ด่าคนอื่นคือด่าตนนั่นแหละกรรมนะ จำไว้ เที่ยวโพธนาว่าคนอื่นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละกำลังแสดง พฤติกรรม ของสันดานตนออกมานะ เหมือนโบราณท่านบอกว่าคนดี ชอบแก้ไข คนจังไรชอบแก้ตัว เห็นไหม เราเลือกดูว่าเราจะเป็นคนแบบไหน เนาะ พวกเรา ฮะ
หลวงตาครับมีเขาฝากมาถามครับ
ฟัง
เขาเคยบวชอยู่แล้วไปฝึกอยู่กับหลวงพ่อสงบแล้วตอนนี้ลาศึกมา2 ปีแล้วมาฟังธรรมหลวงตาชื่อปุ้ย ครับ เขาใช้พุทโธมาก่อนแล้วทีนี้พุทโธหาย ลมหายเขาเหมือนเขาดูแต่ความคิดแล้วทีนี้มันเกิดแบบ เหมือนอารมณ์เขาพูดว่าอารมณ์มันไม่กระทบอะไรเขาเลย ครับเขาสงสัยว่าตัวนี้มันคืออะไรแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป
อ๋ออันนี้คือตัวสติปัญญา นะ ตัวสติปัญญาเนาะเพราะว่าอาศัยบาทฐานของสมถะอยู่ไม่มากหรอก เพราะว่าพุทโธกับลมหายใจเนี่ยเป็นสมถะ แต่ตัวสติปัญญาเนี่ยนะเป็นตัวตัดกระแส นะ เมื่อสติไวปัญญาก็ไวนะ มันจะตัดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทหรือการเกิดที่สิ่งมากระทบ มันจะทำให้เรามาอยู่ปัจจุบันคือเฉยอยู่ได้ นี่คือสภาวะแห่งธรรม เนาะ คนจะเข้าใจผิดว่าความสงบที่แท้จริงคือไปนั่งสมาธิแล้วหลับตาแล้วสงบแบบนั้นอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเขาเรียกว่าสงบแบบฌานแบบเข้าฌาน แบบอารัมมณูปนิชฌาน แต่สงบ แบบเจริญฌานหรือเรียกว่าลักขณูปนิชฌานสงบจาก การตัดกระแสนี่แหละ สงบจากสติปัญญานี่แหละ นะ มันอาจจะไม่หวือหวาแต่ความสงบตัวนี้เลิศเลอมาก นะ สงบจากความปรุงแต่งเนี่ยนะคือตัดกระแสปฏิจจสมุปบาทตัดกระแสการเกิดนี่แหละ คือมีสติตั้งอยู่เฉพาะหน้าเวลาอะไรมีกระทบมันจะตัดกระแสเข้ามาอยู่ในปัจจุบัน นะนี่แหละคือสุดยอดแห่ง ธรรมะนะ เมื่อก่อนก็เหมือนกันนะใครๆก็เหมือนกัน ผู้รู้กับผู้หลงก็อยู่ด้วยกันนี่นะต้องหลงมาก่อน นะ จริงไหม แม้ก่อนจะเป็นพ่อตาแม่ยายเขาก็ต้องเป็นลูกเขยมาก่อนนะจริงๆนะ เพราะฉะนั้น พื้นฐานจริงๆเราก็มาจากปู่ย่าตายายนี่แหละ หลวงตาจึงพูดสิ่งเดียวกันคือมันรวมอยู่ที่ใจเรานี่แหละ สติปัญญาก็เหมือนกัน นะถ้าขาดสติก็ขาดปัญญา สติคือแสงของหลอดไฟเนี่ยสติคือหลอดไฟ ปัญญาคือแสงของหลอดไฟ นะ ถ้าคิดปุ๊บรู้ปั๊บอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะขนเอาปัญญาสติตัดเข้าไป มันจะเห็นตามรู้ตามรูเนี่ยเห็นไหม นี่ เหมือนกับ ยามที่ไม่หลับยามนะเห็นไหมนั่นแหละเขาเรียกว่าจักษุหรือสติหรือพุทธะนั่นแหละ
เขา
ตัด
ว่าเขาเห็นจากความคิดชัดมากนะ
ใช่มันจะเห็นจากความคิดตัวเอง อย่าไปว่าจะไปด่าคนอื่นหรือแม้แต่คิดตำหนิคนอื่นมันก็ตัด เพราะฉะนั้นคนเข้าใจได้ยากตัวนี้ ตลอดเวลาที่หลวงตากำลังสื่อสารออกไป ตลอดเวลา 4-5 ปีที่พูดเนี่ย ก็คือตัวนี้แหละ ตัวสติตัวสตินะทำไมต้องฝึกอานาปานสติเพื่อจะให้สติมีกำลัง เห็นไหม เพื่อจะทำให้สตินี่แหละรวดเร็วนะ เพื่อจะไปตัดกระแสแห่งการเกิดพวกนี้แหละเนาะ เมื่อก่อนเราต้องไปนั่งเพ่งเพื่อจะให้มันสงบ แต่ตัวนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาสงบ เอาตัวรู้เอาสติปัญญาเห็นไหม ปัญญาตัวนี้จะเข้าไปอบรมสมาธิสมาธิก็จะหนุนมาอบรมปัญญาเห็นไหมเกื้อหนุนกันระหว่างสมถะและวิปัสสนาในอานาปานสติเนาะ เพราะนั้นสติจะเด่นมาก มันจะเห็นโทษของความคิดปรุงแต่งได้เด่นที่สุดเนาะก็ขอสาธุการด้วยธรรมเนาะเอารับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรโสยธามณิโชติระโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บะลังสาธุ